มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีคารมดีเลิศประเสริฐศรี มีอะไรมากมายในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ เจริญสุขเจริญธรรมแด่คณะสัตยาญาติโยมผู้ฟัง ญาติโยมก็จะได้ฟังธรรมะข้อคิดคติธรรม รายการ ธรรมะรักษาใจอาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการก็จะได้ทำหน้าที่ชี้ทางออกบอกทางถูกให้กับ ศรัทธาญาติโยมได้เกิด สติปัญญาผู้มีธรรมย่อม มีสุข มีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะ ความ รู้ตัว เมื่อสติไม่ติดตัวความรู้ทั่วหัวก็ เอาตัวไม่รอดสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา ธรรมที่มีอุปการะมากก็คือ มีสติสัมปชัญญะความ รู้เท่าทันปัจจุบันในหลักทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า สอนให้ ละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ ผ่องใส อยู่กับปัจจุบันญาติโยมผู้ฟังพิจารณาสังขารไม่เที่ยง เตาะแตะเต่งตึงตรงเต็งต้องตายเราก็ต้อง สู่ภพสามกามภพรูปภพอรูปภพ31ภูมิ โลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะ เราทำหน้าที่ของเราดียังส่วนตอนนี้เวลานี้ อาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการธรรมะรักษาใจก็ทำหน้าที่ ของเราให้ ดีที่สุดทำหน้าที่ของพระ พระมีหน้าที่เทศเปรตมีหน้าที่ขอ คนประจบสอพลอมีหน้าที่เลีย โลกมนุษย์ก็มีเท่านี้เราก็ทำบทบาท ได้ พัฒนาจิตใจความรู้จะเกิดจากการฟัง สุสุสังละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาย่อมได้ฟังเรื่องไม่เคยฟังมาก่อนเรื่องที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดขึ้น คลายความสงสัยทำความเห็นให้ตรง จิตใจย่อมผ่องใส ฟังแล้ว นำไปประพฤติไปปฏิบัติเพราะวิชาธรรมะคือวิชาชีวิต ต้องใช้ในชีวิตจริงเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความกตัญญู รู้คุณตอบแทนคุณรู้จักการให้การเสียสละรู้การรู้เวลา รู้สถานที่รู้อันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนเป็นกุศลอันไหนเป็น อกุศล ปรับตัวเข้ากับสังคมชุมชนอย่าให้ สังคมมาปรับตัวเข้ากับ ตัวเราญาติโยมผู้ฟังจะ อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่ที่ไร่ที่นาหรือกำลังเดินทางขับรถหรืออยู่ในองค์กรหน่วยงาน หรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย กำลังหมุนคลื่นมหาชนคนลำไปมาศก็ ตั้งใจฟังตั้งใจจำ ฟังแล้วจำแล้ว นำไป ปฏิบัติขัดเกลาเพราะวิชาชีวิต เตือนสติบางทีบางครั้ง เราหลงทางมีความทุกข์ญาติโยมผู้ฟัง ทุกข์เพราะไม่สบายกายไม่สบายใจทุกข์เพราะ วิ่งตามกิเลสของตนเองทุกข์เพราะ อยากได้ ทุกข์เพราะไม่มีทุกข์เพราะเป็นหนี้ธ.ก.ส.ทุกข์เพราะ ขายของไม่ดีเงินไม่พอใช้ทุกเรื่องโลกเรื่องหลานทุกเรื่องสังขาร ปรุงแต่งไปต่างๆนานาเพราะจิตของเราไวมาก121ดวง ปรุงแต่งคิดไปโน่นไปนี่บางคน แบกโลกไว้ทั้ง วันทั้งคืนเพราะ ยังยึดมั่นถือมั่นยัง อุปาทาน ยังมีอัตตายังมีอีโก้ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายไม่ควร ยึดมั่นถือมั่นเราก็ต้องคืนสู่ ธรรมชาติ ธรรมะ คือธรรมชาติธรรมะคือสัจธรรมความเป็นจริงธรรมะคือ หน้าที่ เราได้ทำหน้าที่ของเราดียังเป็นครูบาอาจารย์มีหน้าที่แนะและนำสอนให้รู้ ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างพ่อแม่ก็เหมือนกัน พ่อแม่เป็นครูประจำ เป็นครูคนแรกแล้วก็ เป็นพระอรหันต์มีความเมตตามีความกรุณามีมุทิตามีอุเบกขามีความรักมีความปรารถนาดีส่งเสริม บุตรธิดาให้ มีความเจริญก้าวหน้า พระ ทำหน้าที่ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนพระวินัยพระสูตรอภิธรรม หรือมีข้อคิดคติธรรมเหมือนอาตมาภาพกำลังทำตอนนี้ เวลานี้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ใน ที่สุดเป็นสมองของสังคมทันโลกทันธรรม ทันเหตุการณ์ มีสติมีสมาธิมีปัญญา ปัญญาวะทเนนะสโย ปัญญาย่อม ประเสริฐกว่าทรัพย์เมื่อเรามีปัญญา เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดคงไม่แค้นก็ยากแค้นก็ยังพอ ประทังตน สถานีเกิดสถานีแก่สถานีเจ็บสถานีตายให้เราพิจารณา ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต สัพเพหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวซึ่งแปลว่า เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหมดทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นพันธุ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมุนาวะตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราก็ต้องเจอกับ สัจธรรมความเป็นจริง ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เจ้าชายสิทธัตถะ ไปกับนายชนะ ชนะใคร เห็นคนแก่ก็คือเทวทูต ชนะใคร นั่นคน เจ็บ นั่นคนตาย ชนะเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายใช่ไหม ใช่ เราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นสัจธรรมความเป็นจริง มหาบพิตร ได้เห็นสมณะสมณะเป็นผู้ ที่สงบมีความนิ่งมีอินทรีย์มีบารมี ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบดูแล้ว มีราศีไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม โยมมีศีลมีธรรมนี่มองแต่ไกลก็รู้แล้ว ผิวพรรณผ่องใสสง่าราศี พระปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบก็เป็น ที่เคารพรักศรัทธาของ ญาติโยมเป็นเนื้อนาบุญเป็นสะพานบุญ ดูแล้วเกิดศรัทธาพระแปลว่าประเสริฐสมณะแปลว่า ผู้สงบ พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญู รู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งโลกสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูของ เทวดาและมนุษย์ โปรดเวยเนยสัตว์ไม่แบ่งชั้นวรรณะโสเภณีพระพุทธเจ้ายังเทศสอน บรรลุธรรม คนที่ทุกขตะคนยากจนเข็ญใจคนโรคกลากโรคเลื่อน บรรลุธรรมมีทรัพย์ทาง ปัญญาพระพุทธเจ้าได้ ทำพุทธกิจก็คือหน้าที่หนึ่งก็คือออกบิณฑบาตพระพุทธเจ้า ออกบิณฑบาต รับสายทานศรัทธาญาติโยมนี่คือหน้าที่ของพระพุทธเจ้า สอง ให้โอวาทหรือสอนพระภิกษุสามเณร ให้รู้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา 3 เทศสอนประชาชนพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ให้ได้ฟังเรื่องไม่เคยฟังมาก่อนเรื่องที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดขึ้น ตรวจดูว่าคนไหนมีอินทรีย์มีบารมีเอาหลักธรรม หลักไหนมาให้ จะได้มีดวงตาแห่งปัญญา 4ก็คือสอนเทวดาอีกญาติโยม เทวดามีจริงไหมในหลักทางพระพุทธศาสนามีจริงผีมีจริง สิ่งที่เรามองไม่เห็นมีจริง เราก็ต้องมีศรัทธามี ความเชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยาติสังวปเตปีชังตาติสังวปเตพลัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ก็ได้เช่นนั้นเราทำกรรมดีย่อมได้ดีไม่มีผิด ดีตามติดเป็นมิตรดีมีเหตุผลเพราะกรรมดีนี้เป็นสิ่งมิ่งมงคลประสบผลคือความ สุขไม่ทุกข์ใจมีธรรมะ ย่อมมีสุขพระพุทธเจ้าสอนเทวดา ได้ นำ หลักธรรมคำสั่งสอนมนุษย์ ได้ฟังธรรมก็มีดวงตาแห่งปัญญาเทวดาได้ฟังธรรมเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสไม่ว่า ในหลักทางพระพุทธศาสนาพระอินทร์ มาอุปถากอุปถัมภ์มา ทำบุญใส่บาตรกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติที่ดีงามแล้วก็ได้ อุปถากอุปถัมภ์ช่วย จรรโลงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็น เทวดาที่เราได้ศึกษาได้ฟังเทวดานี้ คอยปกป้องคุ้มครอง ตัวเรา ข้อที่5ก็คือ ได้ตรวจดูว่าคนไหนเนาะ จะมีอินทรีย์บารมีพระพุทธเจ้าก็ไปเทศสอนโปรด แผ่รัศมี ให้กับผู้ที่มีอินทรีย์บารมีพร้อมที่จะ รับ ธรรมะรักษาใจ รักษากายรักษาใจรักษาหน้าที่ ผู้มีธรรมย่อมมีสุขความทุกข์มีกันทุกคน ให้เรานี้มีสติมีปัญญาอย่า ปมาโทมัจจุโนปัฏฐัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตายอย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในวัย อย่าประมาทในการ ทำคุณงามความดีก็จะได้ยก นิทานธรรมข้อคิดคติธรรม คนรอบคอบ คนยังไงเนาะคนรอบคอบ คนที่ มีสติมีปัญญาดี ละเอียดรอบคอบวางแผนชีวิตเดินหมากรุกอย่างต้องคิดเดินหมากชีวิต จะไม่ให้คิดได้อย่างไร วางแผนเป็นกุนซือ เหมือนคงเบ้ง เผอิญ เรื่องมีอยู่ว่า เศรษฐีญาติโยมผู้ฟังเศรษฐีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ มีบริวารก็คือลูกน้องเป็น คนฉลาดลูกน้องเป็นคนที่รอบคอบเป็นคนที่ มีสติไหวพริบปฏิภาณ ว่องไว เป็นคนที่มองการไกล ถ้าทางธรรมเรียกว่าจักขุมา มีวิสัยทัศน์ มองการไกล เศรษฐีนี้ก็เพลิดเพลินกับ กามกินเกียรติ เศรษฐีชอบดื่มเหล้าชอบดื่มสุรา ชอบสนุกชอบเฮฮาปาร์ตี้ธรรมดาของคนมีเงิน ทำอะไรก็ เพียงพอทำอะไรก็มั่นใจ ใช้ชีวิตด้วย ความประมาท ด้วยลูกน้องบริวาร อุปถากอุปถัมภ์หรือคอยดูแลเศรษฐี เศรษฐีนี่ก็ ใช้ให้กับ ลูกน้องไปซื้อเหล้า ซื้อกับแกล้ม ซื้อของดีๆมาด้วย เอา เงินไปเยอะเลย เศรษฐีก็ พอดีเหล้าเหลือหน่อยก็นั่ง ดื่มเหล้าคอย ได้เหล้าดีๆได้ของดีๆกับแกล้มดีๆไม่ว่าจะเป็นต้มไม่ว่าจะเป็น ของ กับแกล้มที่ ดีมีราคา ลูกน้องบริวารนี้ก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ละเอียด ก็ไป ซื้อ กับแกล้ม ที่ตลาด เลือกกับแกล้มอย่างดีก็คิดไปคิดมา แล้วก็ได้ซื้อเหล้ามาเพิ่มอีก เดี๋ยวใช้เราอีก ใช้เราในที่นี้พอได้เหล้าแล้ว ได้กับแกล้มแล้ว เศรษฐีนี้ต้องให้เราไป หานารีหรือหญิงสาว เผอิญคนใช้นี่ก็ ไม่อยากเดินหลายครั้ง ไปที่ คาราโอเกะหรือหญิงสาวนำไปด้วย หญิงสาวนี่ก็ ดีใจเพราะเศรษฐีเป็นคนมีเงินมีทองอยู่แล้วก็ไปกับ คนใช้ของเศรษฐี ไปได้ถึงกลางทางยังไม่ถึงที่บ้านก็นึกเอะใจ มี เหล้ามีกับแกล้ม มีนารี ก็คิดไปคิดมาเดี๋ยวเศรษฐีนี่ก็ เจ้านายเรานี่ก็เป็นโรคเอดส์ เดี๋ยวติดเชื้อติดอะไรอีกเลย ไปที่ คลินิก หรือไปหาหมอนั่นเองให้หมอไปด้วย หมอก็ ไปกับ คนใช้หรือบริวารของเศรษฐีเพราะเศรษฐีมีเงินทำยังไงก็ดูดีญาติโยมผู้ฟังก็คิดว่า ยังไงเศรษฐีก็ต้องให้เงิน พาหญิงสาว พาหมอไป คิดไปคิดมาอีกเป็นคนรอบคอบเดี๋ยวมีหญิงสาวมีนารีเดี๋ยวป่วยเป็นโรคตายอีก ซื้อโลงอีกคิดไปคิดมาเอาโลงศพไปด้วยพร้อมยังไงเศรษฐีเป็นโรคก็ต้องตายไปอีก ไปกันครบสูตรเลยเศรษฐีก็ เอะใจ ถามลูกน้องบริวารว่าอันนั้นกับแกล้มไหนเล่าได้ยังได้แล้วได้กับแกล้มแล้ว เอ้าแล้วคนนี้เป็นใคร ถามคนใช้คนใช้ก็บอกว่าเดี๋ยวท่านเศรษฐีเมากินเหล้าซึมๆหน่อยก็อยาก หานารีมาคุย ก็พาหญิงสาวที่หน้าตาดีมาด้วยนี่นารีก็เอามาพร้อมแล้ว หญิงสาว เอาแล้วนั่นชายหนุ่มคนนี้เป็นใครเป็นหมอ หมอเวลาเศรษฐีได้ มีสัมพันธ์หรือได้อยู่กับนารีเดี๋ยวก็ป่วยเป็นโรคเอดส์ให้หมอมาตรวจให้หมอมา ดูแลให้เอาแล้วโลงศพ เศรษฐีป่วยเป็นโรคยังไงก็ต้องตายเอาโลงศพมา เศรษฐี อึ้ง โอ้คนลูกน้องบริวารของเรานี้ เตือนสติเรา เรานี่ใช้ชีวิตอย่าง ประมาทวันๆไม่ทำอะไร กินเหล้ากับแกล้ม มีนารีมีหมอมา คอยดูแลรักษาแล้วก็มีโลงศพ เศรษฐีได้สติ ข้อคิดคติธรรม เอาละ ยอม เห็นสัจธรรมความเป็นจริงไม่แล้ว ขอบคุณ คนใช้ว่าเตือนสติดีมากแล้วก็ให้ เงิน กับ หญิงสาวไปแล้วก็ให้หมอไป ส่วนโลงนี้ โลงศพนี้เก็บ ไว้ ที่บ้านเตือนสติ ว่าเรานี้ ต้องตาย ไม่มีใครใหญ่กว่าโลง เลิกนิสัย ดื่มสุราหรืออบายมุข ทางแห่งความเสื่อม โลงนี้เป็น ครูเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ชื่นชม บริวารหรือลูกน้องว่าเป็นคนที่รอบคอบเป็นคนที่มีสติ กลับตัวกลับใจกลับร้ายให้เป็นดีอันนี้ก็คือธรรมะข้อคิดคติธรรมบางคนบางครั้ง ใช้ชีวิตด้วย ความประมาทดื่มเหล้าสัมมเลเทเมา คิดว่าตัวเองมีเงินมีทอง มีเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ใช้ชีวิตด้วยความ ประมาทในธรรมบทก็มีเป็นเศรษฐีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ แต่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท สองสามีภรรยามีทรัพย์สมบัติเยอะแต่ดื่มเหล้าเฮฮาปาร์ตี้วันๆเที่ยวคาราโอเกะ ไป ใช้เงินแบบ วันละแสนวันละ เป็นล้านเงิน ไม่ได้หามาก็หมดไปหมดไปสุดท้ายด้วยความที่ ประมาทในชีวิตต้องขอทาน ต้อง ขอ ต่อแถวเอาข้าวสารที่สถานสงเคราะห์ คนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราประมาท ในชีวิต ไม่รู้วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ โลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ ให้เราเตือนสติตนเองมีธรรมะรักษาใจ มีวินัยรักษาตัวรักษาตัวให้ปลอดภัยรักษาใจให้ปลอดทุกข์ สรุปแล้วก็คือเศรษฐีที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทดื่มเหล้าชอบสนุกชอบเล่น การพนันหรือชอบ มั่วกับ นารีหญิงสาวชอบเที่ยวกลางคืนบ้าง เวลาระวังป่วยเป็นโรค แล้วก็ได้ลงมา เตือนสติตนเอง บางคนบางครั้งชีวิตของเราไม่มีใครโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือเจอปัญหาอุปสรรค ก็อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย ในหลักทางพระพุทธศาสนาสอนให้เรานี้ มีปัญญาญาติโยมผู้ฟังมีทวิจักสุยา ตาบอดข้างใดข้างหนึ่งบางคนตาเดียวรู้แต่ทางโลก รู้แต่หาเงินหาทอง รู้ทำมาหากินแต่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่ไม่รู้จักเสียสละ บางคนรู้แต่ทางโลกจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก มีแต่กิเลส มีแต่คดโกงมีแต่ทำไม่ดีพูดยกตนข่มท่านนึกว่าตัวเองดีเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ไม่รู้จัก ให้ไม่รู้จักเสียสละไม่มีกัลยาณมิตร มีแต่ทิฏฐิมานะ เป็นชาที่ล้นถ้วยเป็นน้ำที่เต็มแก้ว นึกว่าตนเองถูกหมดอันนี้ตา ข้างเดียวรู้แค่ทางโลก เราก็ต้องมีทั้งทางโลกทางธรรม ทางธรรมทำให้เรานี้มีคุณธรรม มีน้ำใจงามจิตใจสูงอยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่ได้ตลอด รู้จักการให้การแบ่งปันให้อภัยซึ่งกันและกันบางทีบางครั้ง โลกมนุษย์ นานาจิตตังหลายคนหลายอย่างบางคนวันๆไม่ทำอะไร คอยอิจฉาคนอื่น บางคน กลัวเขาจะได้ดีบางคนนี้ คิดลบพูดลบกระทำลบมีแต่มลภาวะทางจิตใจบางคนชอบจับกลุ่ม นินทาลูกคนนู้นคนนี้ นานาจิตตังมีทุกที่ทุกทาง ให้เราศึกษาตนเองทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระเองไม่ว่าจะเป็น ญาติโยมผู้ฟัง สูงต่ำทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์เรามีศีลเป็นสะพาน มีทานเป็นเสบียง มีภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทางดับทุกข์ทำตนเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่า จะเป็นที่พึ่งได้ เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ อยู่ในศีลอยู่ใน ธรรมองค์กรหน่วยงานไหนข้าราชการทั้งทางโลกทางธรรม ต้องมีศีลมีธรรม ศีลทรงทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวย ศีลช่วย ทำให้รอด มีศีลมีคุณธรรมคุณงามความดีคนมีศีลมองทีไรก็ งดงาม คนมีธรรมดูอย่างไรก็ สง่า คนมีดีอยู่กับใครก็มีค่า คนมีค่า อยู่ที่ไหนก็ เจริญ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ทำตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์ มีคุณธรรมคุณงามความดีให้กับตนเองที่จะคอยปกป้องคอยคุ้มครอง ทางโลกทางธรรม เหมือนกันหมดรู้จักกันให้กัน เสียสละ อาตมาภาพพระผู้ดำเนินรายการก็ทำหน้าที่ชี้ทางออกบอก ทางถูก ได้เรียนได้ศึกษาได้พัฒนาตนเองเพราะ ญาติโยมให้การอุปถากอุปถัมภ์พระลูกพระหลาน ได้ทำหน้าที่และ ผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30นาทีผู้อำนวยการ สถานีวิทยุ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ทันโลกทันธรรม ทันเหตุการณ์ได้ มีโอกาสเป็นสมองของสังคมญาติโยมผู้ฟังได้ฟังแล้วนำไปประยุกต์ใช้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่าเป็นคนเห็นแก่ได้ มีอะไรก็แบ่งปันพูดจาภาษาดอกไม้ เป็นคนที่ รู้จักทางโลกและทางธรรม มีน้ำใจงามจิตใจสูง มีสติมีสมาธิมีปัญญา วันนี้ได้ข้อคิดคติธรรม เศรษฐีพิจารณาเป็นคนที่ได้ลูกน้องที่รอบคอบ คนเราก็ต้องไปสู่ภพสาม กามภพ รูปภพ ให้เรานี่มีสติ เราต้องตายแน่ จะตายตามคิว ตายลัดคิว ไม่มีใครรู้ แต่พระมรณภาพนะญาติโยม พระก็ต้องทำหน้าที่ ญาติโยมก็ทำหน้าที่ของญาติโยม ดูเวลา เวลาหมด หมดเวลา สุดท้ายอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญ ผลานิสงส์คุณงามความดีที่ญาติโยมผู้ฟังได้ประพฤติได้ปฏิบัติหรือได้ฟังธรรมะ บุญฟังก็ต้องหู ขอให้ญาติโยมผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ เจริญพร